แล้วขณะที่ทำเสร็จนั่นเองอ่ะเขาก็หันไปเห็นลูกเขยกำลังนั่ง
ต่อยังไงเนี่ย
<laughs> สวัสดีจ้า แล้วก็พบกับเฮียกับช่องกินเฮีย
ช่องกินเฮีย
กินกับเฮีย
กินกับเฮียกินแบบเฮียเฮีย
กิน เฮียเฮี ย โอ้โห
ต้องสะบัดหน่อยให้เขารู้ว่าแบบผมเราแบบเปลี่ยนทรง
โห เออ และไม่ต้องแปลกใจไปว่าทำไมทรงผมของเตยถึงเป็นแบบน่ารักแบบนี้
เช่นนี้
so cute แบบนี้ เพราะว่าเฮียเนี่ยจัดการ
จริงเหรอ so cute
วันนี้เรามาด้วยทรงผมแบบใหม่สไตล์เกาหลี
สไตล์ผู้พิพากษาฝรั่งเศสที่ม้วนผมจนสีขาวแล้วก็บอกว่าเป็นเกาหลี
และเมนูในวันนี้ของเราก็คือเป็นเมนูใหม่ล่าสุด ก็คือก็คือก็คือ
ก็คือก็คือ อ๋ออันนี้คือสาเหตุที่ทำผมให้เตยแบบเป็นทรงเกาหลีอย่างเงี้ยเหรอซึ่งไม่มั่นใจด้วยว่าเป็นเกาหลีปลอมหรือเปล่านะ
ใช่ เราจะมากินไข่ลูกเขยเกาหลีกัน
ซึ่งปกติที่เกาหลีเนี่ยเขามีไข่ลูกเขยหรือเปล่าเฮีย
ไม่คิดว่าไม่มี นี่เขาก็ให้มาเป็นแบบนี้
ไม่เห็น
ไม่เห็นใช่ออกมาอู้ดิ เขาราดน้ำซอสเป็นแบบซอสแบบเอ่อซอสหวานแบบเกาหลีมาให้
แพงไหมคะ
เซตนี้ก็อยู่ที่ประมาณห้าร้อยกว่าบาท
คุณพระ
แล้วก็มีไก่กาลิกวกซกโกเมเฮโต๊ะโคปุงยังมาแปดชิ้นด้วยกัน
โอ้ย เมนูนี้เพิ่งมาใหม่เหรอไข่ลูกเขยคือยังไม่เคยเห็นเลยนะ
ใช่ ซอสออกจาก แล้วทีเนี้ยในชุดอะในเซตอะเขาอะบอกว่าจะเอาเครื่องเคียงอะไรเราก็บอกว่าเอาข้าว แล้วเราก็สั่งข้าวเพิ่มด้วยปรากฏว่าได้มาเดียว แต่ไม่เป็นไร
อ้าวไม่ได้คุณพี่เอาเบอร์มา ต้องโทรไปแล้วบอกว่าแบบข้าวน้องล่ะ
ใช่ ต้องซ่อมให้เรานะ ต้องซ่อมให้เรา
ใช่
เอาไม่เป็นไรถือว่าวันนี้เรากินไก่เยอะหน่อยแล้วกัน
คลัช
และมีซุปกิมจิชิเกะนามุงยอนมานะ โอ้โห
จะชอบซุปกิมจิค่ะ
เดี๋ยวเฮียจะผ่าไข่ให้
หาไข่แล้วค่ะ
ใครลูกเคยใครลูกเคย
เอาไข่ไข่แล้วค่ะ ฮูฮู
ดูนะจ๊ะ
ขอดูด้วย
ขอบมาก
โอ้
โอ้อาจจะไม่เหมือนในรูปสักเท่าไหร่นะแต่ก็ได้ โอ้ซีดเชียว <laughs> ดูไข่ลูกเขยคนนี้สิ เป็นไงบ้างอืมกรอบมาก
ลูกเขยคนนี้เป็นไงบ้าง อือหื
อืม
อ
ลูกเขยคนนี้แซ่บนะแอบแซ่บ
ลูกเขยส้มอยู่นะคะ
ใช่ หน้าออกแขกๆโอ้โหมีความขนหน้าอกนิดนึง
แล้วก็ลูกเขยมีความฉ่ำ ใช่ตัวสูงใหญ่โอ
โอ้ โห
้ ลูกเขยนี่สายฝอฝอแน่นอนมาฉ่ำเลย
เยอะมาก บ้านใครไม่มี bonchon ก็จะแบบนะต้องออนซอนกันแล้วนะต้องออนซอนวันนี้แหละ
ต้องออนซอนหน่อยๆใช่ ออนซอนหน่อยๆโอ้ยเฮียเปื้อนโซฟาเทซุปกิมจิได้เลยไหมคลัช
ได้เลยเทเลย ร้อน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 
เป็นไรคะ
เราจะต้องตอกไข่เพิ่มเข้าไปด้วยสักนิดนึงก็ได้นะเพื่อความแบบฉ่ำวาว
อันนี้คือเมนูนี้เขาออกมานานยังคือคือคือไม่รู้เลยอันนี้คือไม่รู้เพราะว่าช่วงนี้ทำงานหนัก
เพิ่งออกมาแล้วก็ <clears throat> แล้วเป็นมันเป็นเมนูที่เฮียโปรดปรานมาก
ไข่ลูกเขยเนี่ยเหรอคุณแม่น้องเตยทำอร่อยนะ
คือจริงเหรอมันเป็นเมนูที่ทำยากนะ
แม่ทำอร่อยมากจริงๆไข่ลูกเขยเนี่ย
แม่ขิงมากแม่ขิงเกินไปแล้ว
ใช่ ใช่แม่ทำอร่อยมากแม่คือแบบอืมอืม
บุทธกะบิดา
พุทธัง
พุทธอิสระมาก
ใช่ พุทธังรัชนานัง
โอ้ พุทธอาราธนานังมาก
พุทธังรัชนานังสังฆังประสิทธิเม
โอ้โห
คนบาปเนาะ
เออคนบาปใช่
ช่วยด้วย โอ้ยนะช่วยด้วย
ตอนเด็กๆอ่ะเฮียเคยทำไข่ลูกเขยเนี่ยแหละตอนงานคหกรรมมีความภาคภูมิใจเพราะว่าเราไม่เคยคิดว่าเราจะได้ทำเมนูที่เป็นเมนูโปรดอ่ะเคยงงอยู่ตลอดเวลาว่าเฮ้ยเขาทำกันยังไงอ่ะไอ้ไข่ลูกเขยเนี่ย
ในการทำ เขาทอดเหรอทำไงคะเขาทำยังไงไข่ลูกเขย
อืมแล้วทำไมมันถึงชื่อไข่ลูกเขยลองลองชิมดูกรรมวิธีมันเนี่ยก็ค่อนข้างยากต้องทำน้ำซอสก่อนต้องต้มไข่ก่อน
ช่วยด้วยช่วยด้วยมันคือไข่แช่ไข่แช่ไข่แช่
ชิมของชิมน้ำซอสก่อน
เรากินเข้าไปคำหนึ่งเลย
ลองชิมน้ำซอสก่อนได้ กินแบบเฮียก็ต้องอย่างนี้แหละ อืม
อื
อืม
ม
น้ำซอสหอม
อืม ไข่อร่อย
เป็นน้ำซอสแบบน้ำซอสไข่ลูกเขยไทยอ่ะ ไม่ใช่แต่เป็นสูตรเกาหลีแต่อย่างใดเหมือนไทยเลยจริงๆแต่หอม
อร่อย อืม เหมือนยกความกรอบของไก่ bonchon อะมาไว้ตรงขอบนอกของไข่อ่ะ
อืม
อืม ใจเย็นนะ
อืม
อืมอืม
จริง ก็
พอกินครึ่งฟองแล้วไม่สามารถกลับไปกินแบบเล็มกินได้อ่ะอันต่อไปขย้อนไม่หมดหรอ อันต่อไปก็ต้องกิน
ไม่เกรงใจฟันที่จัดเลยอ่ะอืม
อันต่อไปก็ต้องกินครึ่งฟองอีกเหมือนเดิมเพราะไม่สามารถกลับไปกินแบบเดิมได้อีกแล้ว
อืม
อืม
อืมผมปรุงจิกแล้วมา
อืม
อืม
ดีไหม
อืม
มาที่ซอยอ่ะ
มาจิโซ
น้อยซอยอ่ะ
คุมองว่ามันก็อยู่
โอ้
อื
คุณจะกระถาที่นั่นเหรอ
ม เอาเดี๋ยว
แปลว่าอะไรนะ
อืม
อืม
อันนี้เฮียไม่ชอบเลยอ่ะกินยังไงอ่ะ
กินไม่เป็นกินไม่เป็นเหมือนกัน
อ้าว
เขาให้มาด้วยความเสน่หาแหละ
แต่ช่วงหลังเหมือนนางอร่อยขึ้นนะ
กินไม่เป็นอ่ะมันคืออะไรมันคืออะไรหัวไชเท้าเหรอ
อืม อืม
เขาให้มาด้วยความเสน่หาเหรอ
แต่ก่อนมันจะเปรี้ยวแล้วก็กลิ่นเหม็นกว่านี้ <coughs> ตอนนี้มันโอเคแล้วนะ
ขอโบแตงกวาดองดีกว่านะคือมันก็โอเคไม่ยากไม่ยากหรอกว่า
หรอ อ่ะลองกินกับไก่ดูก่อน
ไก่อะต้องใช้มือ
ลุย
ต้องใช้มือเท่านั้น
ได้เลยไป
เดี๋ยวขอซดขอช้อนซดกินก่อนนะ วู้ไข่ไหม
เข้มข้นมา
ล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะ
สงสัยไหมว่าทำไมเขาถึงเรียกเมนูไข่ลูกเขย
ทำไม
อย่าไป search มาแล้ว
ว่า
ตำนานมันมีอยู่ว่า
ลูกเขยทำให้แม่ยาย
เอียเอีย มันก็ต้องอย่างนั้นแหละ <laughs> มาแม่ยายนี่แหละเป็นคนทำ
ใช่พี่หนูก็บอกอยู่ ให้ลูกเขยกินเหรอ ของ
คนที่คิดค้นอ่ะเขาคิดค้นมาด้วยความแบบบังเอิญงงมากว่าเอ๊ะต้มแล้วเนี่ยลองเอาไปทอดดูซิ เผื่อ texture ของเปลือกไข่เนี่ยมันจะทำให้แบบ
ฉลาดนะคน
อร่อยขึ้นใช่
คนพวกนี้ฉลาด
แล้วก็ปรุงน้ำซอสขึ้นมาแบบงงๆสรุปว่าอร่อยแล้วขณะที่ทำเสร็จนั้นเองอ่ะเขาก็หันไปเห็น
ลูกเขย
ลูกเขยกำลังนั่งนั่งชันเข่าอยู่
เห็นเลยเห็นไข่เรื่องจริงไหม
<laughs> ใช่แล้วก็เลยเป็นที่มาว่าเฮ้ยเห็นไข่ลูกเขยเนี่ยมันคล้ายกับไข่ลูกเขยที่เขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
นั่นมันไข่ลูกเขย ไม่ผ่านแล้วจะกินต่อยังไงเนี่ย
<laughs> เขาก็เลยคิดได้ว่าเขาต้องตั้งชื่อว่าไข่ลูกเขย
ไข่ลูก ก็คือมีความดำของขอบนอก
ใช่
แล้วก็มีความแบบขยุกขยุย
เกียวใช่แล้วก็มีความมีพริกกรอบพริกกรอบดำกินแล้วขาว <laughs> แกต้องกินแกต้องกินเข้าไปนี่แล้วเนี้ยไข่ลูกเขยชิ้นเนี้ยเป็นไข่ลูกเขยแบบเกาหลีแท้
ทำไมถึงเป็นไข่ลูกเขยแบบเกาหลีแท้
มี เพราะมีความยั่วยวนมีความน่ารักผสมกับความหล่อ
หุย ป้อนเลยให้ไว
แล้วก็ดูจากผิวสิ
ขู่ขะเหรอ
ละเอียดมนขาวและกลิ่นหอม
อืม เอาเอา
ดม ได้กลิ่นเกาหลีไหม
อยากกินไข่เกาหลีอยากกินไข่เกาหลีไข่ลูกเขยเกาหลี อืมแฮม
<laughs> ช่วงเวลาที่ฉันเข่าอยู่
ช่วงนี้ยังเขาอยู่
ไปค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เด็ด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 จริงๆ
อ่ะตอนนี้
แต่นอกจากตำนานที่ที่กล่าวมาแล้วเนี่ยนะ ยังมีอย่างอื่นอีกเขาบอกว่าโอ๊ย
ให้นึงนะขอ move on เดี๋ยวแม่ยายเห็นไข่ลูกเขยก่อน อืมโอเค
<laughs> งบออก แล้ว
move on ก่อนแป๊บนึงอ่ะว่ามา
เป็นเมนูที่แม่ยายเอาไว้ขู่ลูกเขย
ทำไม
อืม
ถ้าไม่กินให้หมดใจไม่ยกลูกสาวให้เงี้ย
ถ้าดูแลลูกสาวไม่ดีแม่ยายก็จะทำให้ไข่ของลูกเขยเนี่ยเป็นแบบนี้
อร่อย <laughs> ไข่ของลูกเขยอร่อย
<laughs> แม่ยายก็จะค่อยๆทอดไข่ลูกเขยเนี่ยลงไปในน้ำมัน
อืม
ที่สุกแล้ว
แต่ต้องต้มก่อนด้วย
<laughs> วันนี้มันหนัง
<laughs> ซอ
หนึ่งสอง
ซอสิบแปดบวก
ใช่ บอกยี่สิบบวกบวก
ไม่ใช่บวกบวก
เอาเป็นว่านั่นแหละมันก็เป็นเมนูที่ยังหาที่มาไม่ได้นะ
แต่อร่อยแน่ๆคือตอนนี้อร่อย
อืม อืม ถ้ามีผักชีสักหน่อยนะอุ๊ยลืมไปเกาเกาหลี
ไม่มีผักชี
อืม
เกาหลีไม่ค่ะ
อืม รสชาติไก่เป็นไง ไก่น้ำซอสไข่ลูกเขย
อืม
อืม
ชอบหวานดีถ้าคนชอบกินหวานน่าชอบ
ก็อร่อย <coughs> รสชาติก็จะแปลกออกไปจากไก่ที่เป็นสูตรแบบเผ็ดแล้วก็ไม่เผ็ดของเขา
ใช่โหวตอันนี้โหวตเลยโหวต
อืม
โหวต
อืมเนี่ยคนไทยอ่ะเก่งเกาหลีมีกินที่ไหนเนี่ย อืม
อืม
อร่อย
เราจะทำยังไงกับเขาที่ส่งข้าวให้เราไม่ครบเลยเนี่ย
ถ้า bonchon ได้ดูคลิปนี้
ส่งข้าวให้ด้วย
ส่งข้าวส่งน้ำให้เราด้วย
เดี๋ยวเขาไม่เชื่อเราเอาใบเสร็จมายืนยันเลยว่าเราสั่งไปสอง สรุปเป็นใบเสร็จนี้เรื่อง
อย่างนี้แหละสั่งของออนไลน์มักจะผิดพลาดเสมอก็บอกว่าทุกคนที่ขายออนไลน์กรุณาอ่านเมนต์ของลูกค้าด้วยไม่ว่าลูกค้าจะ mark ไปหรือไม่ mark ไปควรอ่านด้วย <coughs> ว่าเขาอ่ะสั่งเพิ่มเติมอะไรหรือเปล่า
โดนรุมนะโดนรุมนะ
เดี๋ยวรู้
โดนรุมเด้
เดี๋ยวนึกแน่
โดนรุมเด้แพ้ทัวร์ลงเด้
โอลงกบยัง
โอ้
โอ้
กาฮันเด้
ยังยัง
<laughs> ไปดัดผมดีไหม
ถามทุกคน
ไปดัดผมดีไหม
ว่าน่ารักไหมก็คอมเมนต์บอกนางด้วยชีวิตนางจะได้แบบ มีผัวเขาสักที
ไม่ฉันจะเก็บซิงไว้ชิงโชค
ถ้าชิงโชคแกก็คงได้แค่ไก่เท่านั้นแหละจะไม่ได้รถได้บ้านหรอก
ไก่ฉันก็เอา <laughs> ฉันบอกเลย
แกก็จะได้ไข่ลูกเขยนี่แหละ
ฉันจะได้ไข่ได้ไส้กรอกอะไรก็เรื่องของฉัน
หอมมาก อืมกรอบนอก
ดีเนาะ
นุ่มใน เมนูนี้
ผ่าน
เท่าไหร่
สิบ
จัดไป
นานๆทีจะเห็นตรงกันนะเราอ่ะอืม
อืม แล้วก็ ไม่เลี่ยนอ่ะ
ผ่าน
อืม ซุปก็ตัดเลี่ยนได้ดี คน อื
ดีมากเลยอ่ะ
กินคู่กับพริก อืม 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 อืม
จะอ้วกออกเลยจะออกออก พูดถึงเรื่องทรงผมนะเนี่ยวันนี้เฮียก็ทำทรงใหม่
ที่เกิดทำผม
ชอบนะชอบมีความแบดเบาๆ มีความแบดเบาๆแบบ
ปุ้งปุ้งปุ้งปุยปุ้งปุ้งปุยปุ้งปุยปุ้งปุยปุ้งปุ้งปุย อย่าได้บินเมืองสูง
หยุดจวบจ้าบเดี๋ยวนี้นะ คนหล่อก็คือคนหล่ออ่ะ
เทพบุตร
ใช่ชอบมากเลยอ่ะจมูกรูปสันเป็นคมเส้นผมไม่ทำให้ไร้แต่ว่าก็สามารถใช้กระเป๋าคอคดายได้
เดี๋ยว
รู้ใช่ไหมว่าเราพูดถึงใคร
ทุกคนต้องรู้
ชอบจริงๆชอบจริงๆนางหน้าเป๊ะมากเลยเป๊ะไม่ไหวอ่ะติดตามชมใน อี พี ต่อไป
อูลาลาอูลาลาอูลาลา
ได้
โอเดโซลา โอ้ สำหรับเมนูนี้ก็อร่อยแซ่บนัวแล้วก็ต้องลากันไปก่อนนะจ๊ะแล้วเจอกันเมนูหน้านะจ๊ะ
จ้าแล้วจบกัน ได้ ปัง